<laughs> วันนี้ พามารับประทานอาหาร แต่เป็นกรณีพิเศษนะครับ อาหารกล่องรับประทานในรถครับ เมนูวันนี้เมนู สิบโมงเช้าวันนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆปลาเนื้ออ่อน นะครับ น้ำพริกปลาร้าโอ้โห ตามด้วยนี่เลยครับ ตับไก่ย่างโอ้โหตับไก่ย่าง ข้าวหอมร้อนๆแตงกวาแหมเสริมเลยเสริมเลยดีมากๆเลยนะครับ ถั่วพู แหมชอบกินนะชอบรับประทานพวกพืชผัก ต่างๆ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ <laughs> กินได้จริงๆนะครับ ก็เป็นเมนูที่รับประทานในรถครับ ช่วงที่รอลูกชายเรียนหนังสือ ผมกับ คุณภรรยาผมก็ไปจัดอาหารอาหารกล่อง เมนูรับประทานข้าวในรถ เมนูรับประทานข้าวในรถ ตามที่เห็นนี่นะครับ แหมอร่อยนักเชียวนะครับ <laughs> กินข้าวนอกบ้านกินข้าวนอกบ้าน อร่อยนะครับ อร่อยได้บรรยากาศนะครับแล้วก็ แหมได้อุดหนุนกันด้วยนะฮะคุณป้าคุณน้าคุณยายขาย อาหารต่างๆนะครับปลาทอดน้ำพริกปลาร้า นะครับไก่ย่างตับย่าง และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ทุบหน่อไม้ก็ดี ต้องบอกว่าไม่แพงนะครับยี่สิบบาทสามสิบบาทเราก็สามารถซื้อมารับประทานกันได้อุดหนุนกันนะครับช่วยกันอย่าง ดีนะครับยิ้มแย้มแจ่ม ยิ้มแย้ม แจ่มใส มีความสุขนะครับ ถ่ายภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันชมแล้วหิวนะครับนี่ผมดูผมก็ยังหิว <laughs> ชมแล้วหิวก็ไปหามารับประทานได้กันนะครับ ชมแล้วเห็นแล้วหิวก็ไปหามารับประทานให้ อิ่มให้อร่อยอร่อยเหมือนบิ๊กแอสนะครับวันนี้ฝากไว้นะครับเป็นคลิป สบายๆกับเมนูข้าวกล่องรับประทานข้าว ในรถนะครับวันนี้ ขอให้มีความสุข ก็ขอให้มี ขอให้อิ่มอร่อยและ ขอให้อิ่มอร่อยกับ อาหารอีสานบ้านๆของเราแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ